เขาบอกว่าถ้าตัดตรงนี้มันมันคือทรงเดิมเล็บแต่ว่า
มันคือทรงเด๋อ
แต่ว่าผมเรามันตรงไงเลยเหมือนเด๋อแต่จริงๆแล้วคือ
มันคือทรงเด๋อ
มันต้องเซ็ตเดี๋ยวดูนะถ้ามันเดี๋ยวดูนะถ้ามันเซ็ต
ก็คือเด๋อ
เห็นปะ
มันมันคือเด๋อ
ถ้าปล่อยดินี่
มันมันก็คือเด๋
ไม่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูถ้ามันเซ็ต
อ มันก็คือเด๋ออะ
มี volume ละ เห็นปะ ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นปลื้มจิตแล้วนะ
ไม่แล้วเมื่อกี้ได้อยู่เสยอ่ะมันก็คือเด๋ออย่างเงี้ยเลย
ไม่ตอนขึ้นอะตอนเสยมันเด๋อแต่เห็นไหมมี volume แล้วแต่นี่เราแค่ทำให้ดู เขาบอกว่าทรงเดิม
ใช่
ไม่เด๋อเห็นว่ามันมี curl
ทุกคนทุกคนต้องอย่าสู้น้องนะคะปล่อยให้น้อง ให้น้องมีความสุขไป โอเคแบบนี้มันมันเกาหลีละมันโอ้โหเซ็ตปุ๊บเกาหลีเลยอ่ะ
เห็นไหม
โอ้โห
เออ
โอ้โห โอ้โหหล่อแล้วอ่ะไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะเฮ้ยมันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เห็นไหม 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 ค่ะแค่ขยำมือเดียวเอง ทำคือเขาบอกเพิ่มเพิ่มจิตเหมือนเดิม
เขาเขาเขาสู้อยู่เห็นไหมทุกคนสู้อยู่ เนี่ยเขายอมแพ้อยู่คนเดียว
โอ้โห you number one เลย เห็นไหมผมสวยแล้ว ให้ยก volume ขึ้นมา ทำไมเขาเจ็บตรงเนี้ย ไม่มีแผลนะ
ปวดเหรอแต่ละปวดเหรอ
เออ เนี่ยเนี่ยพอถูๆไงมันเจ็บๆตั้งแต่เช้าแล้ว
จะแต่ละปวดเหรอ
เขาเป็นกระดูกร้าว
หรือว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
รู้สึกไงถ้าแฟนเราห่วงเราคะ ก็รู้สึกดีนะ แสดงว่าเขารักเราไง ใช่ไหม
เขาบอกน้ำท่วมแล้วลิชี่ใส่ชุดว่ายน้ำได้
ไม่เกี่ยวเลย ทุกคนอยากให้ยูใส่ชุดว่ายน้ำเพราะอะไรอยากเห็นยู
เพราะว่ายูไม่อยากไง
เพราะเห็นอยากเห็นยูสาวเหรอ
ไม่เพราะว่ายูไม่อยากไง ทุกคนสู้ยูอยู่
อ๋อ พี่ระวังคอเสื้อนั่นไงชอบใส่เสื้อตัวนี้จังเลยเนาะ <laughs> ก็มันก็หด
ใครเป็นคนพาไปซื้อใครเป็นคนเลือกให้ ใครเป็นคนเลือกลองพลิกดูข้างหลัง
ชัดเลย
ใครเป็นคนเลือก
เขาเลือกแต่ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้
พี่ก๊อตชอบแฟชั่นชอบชอบดูเสื้อผ้านู่นนี่ชุดเขาอยู่เลือกให้เกือบหมดเลยแต่ถ้าเขาซื้ออ่ะถ้าเขาซื้ออ่ะก็จะมีแต่ชุดกีฬา
เสื้อเสื้อ ฮะ
เขาบอกถ้าเขาซื้อเองมันจะมีแต่ชุดกีฬา
ใช่เพราะน้องไม่ค่อยแต่งตัวไงน้องขี้เกียจ
แต่ถ้าเป็นชุดแฟชั่นอ่ะแล้วถ้าไม่ใช่ชุดที่คนส่งมารีวิวก็เป็นยูเลือกหมดเลย แต่ถ้าเขาซื้อของเขาชอบอะไร
ชอบ Tupperware
<laughs> ชอบ Tupperware กับแก้ว
รักมากเลยอะ ถ้าให้เลือกแบบกระเป๋าชาแนลกับ Tupperware น้องเลือก Tupperware นะ
ใช่
ครับเดี๋ยวผมจะไปเข้าห้องน้ำฝากพี่ฤทธิ์ด้วยนะครับ ยินดีครับระวังเสื้อนะคะ อืม
เอาปากลูดช้อนห้ามเอาฟัน
คอเสื้อคอเสื้อโอ้ย
ไม่ได้ห่วงเลยตอนจะไม่มีไลฟ์นี่ก็ไม่ได้ห่วงเลยนะ
ไปดูไม่ค่อยได้ใส่อยู่แล้วยูชอบใส่มา เขาบอกว่าอืมเพื่อยูอ่ะป้าปิดไลฟ์เถอะ
ไม่ไรละแม่
ไปซื้อเสื้อใหม่ปะ เนี่ยอยู่ร้านตรงนี้มั้ง
บ๊ายบายค่ะทุกคน โดนแบน ไม่ได้ไม่ได้ TikTok แบนนะพี่ก๊อตแบน